สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่สะกิดสาเที่ยว อี พี Special ค่ะ อี พี นี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะคะ นั่นก็คือโค้ชอ่อน Eating Coach ค่ะ โค้ชอ่อนจะพาเราไปทานอะไรที่ไหนในจังหวัดนครสวรรค์ เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
เริ่มแล้วค่ะคุณ เห็นไหมคะว่าโค้ชอ่อนกำลังหาร้านเด็ดเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปลุย สี่ ร้านเด็ดภายในเวลา สอง ชั่วโมงกันค่ะ ก่อนอื่นมารู้จักโค้ชอ่อนกันก่อนนะคะ โค้ชอ่อนไม่ได้รับการรับรองจากสถาบันไหน แต่เรื่องปลุกพลังในการกินเนี่ย พวกเราเลื่อมใสและไว้ใจโค้ชอ่อนได้เลยค่ะ เริ่มร้านแรกโค้ชอ่อนพามาที่ร้านนายตี ลูกชิ้นปลากายสามรสค่ะ เป็นร้านเด็ดร้านดังในจังหวัดนครสวรรค์ เปิดมากว่า สิบ ปีแล้วค่ะ ร้านนี้ต้องยกให้ในเรื่องของลูกชิ้นปลากายและทอดมันปลากายค่ะ เข้ามาด้านในแล้วเลือกที่นั่งเลยนะคะ และไม่ต้องถามหาเมนูค่ะ เพราะว่าเขาติดป้ายไว้ให้ดูบนโต๊ะเลยจ้า
วันนี้พามาทานนายตีลูกชิ้นปลากรายร้านเด็ดนครสวรรค์ แต่ตอนนี้มันหายไปไหนหมดจ๊ะของเพิ่งวางเมื่อกี้ไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะขออภัยนะคะท่านผู้ชมเด็กๆกินเก่งทอดมันค่ะ ห้ามพลาดปลากรายเหนียวหนับท่านผู้ชมคะขออภัยนะคะ อันนี้เขาเรียกเอ่อเนื้อปลากรายลวกจิ้มค่ะเด็กๆกินหมดผ่านไปสามสิบวินะคะหมูสเต๊กค่ะหมูนุ่มค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีเกี๊ยวอะไรนะคะฮอลลี่
เกี๊ยวมีปัญหาครับ
เกี๊ยวมีปัญหาเกี๊ยวซ่าค่ะ
เกี๊ยวมีปัญหาครับ
ขำค่ะ <laughs> ช่วยกันขำนะคะ ลำดับต่อไปนะคะขอรับประทานละค่ะขอบพระคุณค่ะเด็กๆหม่าม้าเชื่อมั่นในตัวทุกคนตาม Eating Coach มา เริ่มค่ะ เด็กๆจ๊ะ ลำดับต่อไปร้านที่สองประจำวันนี้ร้านสุดท้ายที่วางแผนไว้ปิดตีสองจ้ะตีสองจ้ะ
ตีสองจ้ะ
โอ้ยอย่าให้ถึงตีสองเลยค่ะโค้ช ถ้าตีสองจริงโค้ชไปคนเดียวเถอะค่ะ ว่าแล้วมุ่งหน้าไปร้านที่สองกันต่อเลยค่ะ กับร้านที่มีชื่อว่าบ้านอีสาน เป็นร้านอาหารขนาดใหญ่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้จำนวนมากๆเลยค่ะ และมีสโลแกนด้วยนะคะว่า อร่อยหรูหรา ราคารถเข็นค่ะ ร้านนี้โค้ชอ่อนก็ยังคงมุ่งมั่นในการคัดสรรเมนูเด็ดๆให้พวกเราได้ทานกันค่ะ อืม แต่ไม่ถามสักคำเลยค่ะ ว่าเราเนี่ยจะทานไหวไหม
จากร้านแรกก็ต้องมาต่อร้านที่สองนะจ๊ะ อันนี้ส้มตำปลาดุกฟู ร้านอาหารชื่อดัง ร้านอีสานของนครสวรรค์ จบจากส้มตำปลาดุกฟู เดี๋ยวเราจะไปต่อที่หอยทอดตลาดริมน้ำ ตามป้ามา
โค้ชอ่อนเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะคะเขามีเลขาของเขาด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าสโลแกนเนี่ยของโค้ชอ่อนเขาคืออะไรค่ะ เดี๋ยวให้เลขาแนะนำค่ะ
สโลแกนของเรานะครับตราบใดที่มีชีวิตอยู่ก็แดกไปเลยครับ
ใช่เหรอ
ถ้ามันมีร้านอร่อยหกร้านเนี่ยนะ
โอ้ไม่กินแล้วพี่
แล้วไม่ใช่
ผมไม่เอาแล้ว
ถ้ามันมีร้านอร่อยหกร้านแล้วเราอยู่หกวันเรากินวันละร้านก็ได้แต่นี่เราอยู่วันเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องกินให้ครบหกร้านเข้าใจไหมสู้หน่อยสิจ๊ะเด็กๆ
โอ้ไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้วพี่ไม่เอาแล้วไม่กินแล้วพี่
สู้เขา
มาไปไปเลยกิน ต้องกิน มา หอยสิบ อ๋อส่วนอีกสิบ น้ำจิ้มไม่อั้นเติมมาเลยพี่
จัดไปตามเลขาโค้ชอ่อนเลยค่ะ เดินหน้ามุ่งสู่ร้านเจ๊อวยหอยทอดกับสโลแกน ก่อนนอนทานหอยกันหรือยังจ๊ะ
หิวอยากกินหอยทอด วันที่ต้องการหอยทอด
แนะนำเลยแนะนำเลยร้านนี้ต้องมาต้องโดน
ร้อน
โอเคเดี๋ยวหมดจากนี่ไปร้านขนมหวานขนมหวานปิดสามทุ่มครึ่งตอนนี้กินหอยทอดกัน เด็กๆจ๊ะนี่มันเคยเป็นอะไรจ๊ะเนี่ย น่ากลัวมากที่ถ้าคุณยายพี่มาเห็นแล้วก็โดนดุเลยนะจ๊ะ นี่แค่หันไปหาร้าน แค่หันไปหาร้านขนมหวานกลับมานี่มันอะไรกันคะนี่มันเคยเป็นอะไรเหรอคะ
แป้งหอยทอดแป้งกรอบค่ะ
แล้วนี่อะไรคะ
สามหอยค่ะ
แล้วนี่อะไรคะอ๋ออส่วนแล้วนี่อะไรคะ
อส่วนค่ะ
ขอเจ้าครับ
เด็กอ้วนค่ะ
เออแต่ผัดไทยหมดเสียใจมากเลยเสียใจ
ขับต่อไปบนโกสีอีกสองกิโลเมตร อิ๋วขนมหวานอาจปิดแล้ว อิ๋วขนมหวานอาจปิดแล้ว
ไม่ปิดโทรถามแล้วปิดสามทุ่มครึ่ง
อย่าเถียงโค้ชสิ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่เราจะต้องไปตะเวนกินหลายร้านขนาดนี้
กินอิ่มทุกร้านจนลองคอจนลองคอชีวิต
อีกร้านหนึ่งอีกร้านหนึ่ง
ถอยหิว กินน้ำหวาน
สู้ๆ
สู้
สู้ๆ
สู้ไว้
ด้วยความรอบคอบของโค้ชอ่อนค่ะก็เลยโทรถามแล้วก็จองโต๊ะมาเรียบร้อยเลยเราก็เลยได้มาปิดท้ายร้านขนมหวานที่อร่อยในย่านปากน้ำโพกันค่ะกับร้านที่มีชื่อว่าอิ๋วขนมหวานสริมทับทิมกรอบบอกเลยอิ่มแค่ไหนก็ขอสอง
สองถ้วย
สองเม็ด
หมายถึงทับทิมกรอบเหรอ
หมายถึงอีโนนี่แหละแน่นท้องขนาดนี้
อิ๋วขนมหวานครับของที่หากินยากสมัยนี้กระจับครับตอนเด็กเคยเอามาทำกันประทัด อ๋อ อ๋อก็ต้องทำวุ้นเหรอครับนึกว่ากระจับอร่อยมากหากินยากมาก
แต่จะว่าไปด้วยอานุภาพความอร่อยของมันค่ะ เราก็ซัดกันไปคนละสองถ้วยจริงๆนะคะ ของอร่อยเมืองปากน้ำโพไม่ได้มีอยู่แค่นี้นะคะ แต่ตอนนี้เราต้องขอตัวไปวางยาโค้ชอ่อนให้สลบกันก่อนค่ะ ถ้าท่านใดสนใจเพิ่มน้ำหนักก็มาติดตามการปลุกพลังของโค้ชอ่อน Eating Coach ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ว่าโค้ชอ่อนจะพาไปแดกกันที่ไหนคะ